สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ carxstreet พบกับคันแรกเลยนะครับวันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันถัดไป เอส สิบแปด ได้เงินมา ห้าพัน และหนึ่งเหรียญ คันถัดไปเป็น Audi คันนี้ได้ไป ห้าพัน และหนึ่งเหรียญเหมือนกัน พบคันถัดไป อาร์ สามสอง ได้ไป เจ็ดพัน และหนึ่งเหรียญ คันถัดไป Ford ได้ไป เจ็ดพัน และหนึ่งเหรียญ คันถัดไป Supra ได้ไป หนึ่งหมื่น และหนึ่งเหรียญ คันนี้พบกับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เกิดอุบัติเหตุระหว่างแข่งขันทำให้ไม่ได้ตังค์ และ อาร์ สามสิบห้า คันสุดท้ายของเรา ได้ไป หนึ่งหมื่นสองพัน และสามเหรียญ